หนุ่มมหาลัยจะรักน้องไว้บ่มีวันพันเปลี่ยน ยอดหัวใจอยู่ในวัยเรียน เขียนไว้ในใจ ตั้งแต่อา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งมากค่ะที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวปีจะให้ดูท้องฟ้านะเพื่อนๆค่ะ นู่น ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ อากาศปลอดโปร่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ฝนตกหนักมาก บีก็เลยเดินมาดู สวนว่า ต้นไม้จะเป็นอย่างไรนะคะ ฝนตกหนักมากจริงๆเมื่อวาน บีจะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ของเราสดชื่นไหมนะคะ นี่ ลำไยของพ่อ แตกยอด งามเลยค่ะ อันนี้ต้นแมงดา เอ๊ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้แหละ หอมๆกินกับน้ำพริกค่ะ บีดเอามาจาก วัดของพี่ชายนะคะ จะกินหอมๆ แม่บีดบอกว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าบีดไม่รู้ บีดไม่เคยชิม ต้นเขาจะเป็นแบบนี้ ใครรู้จักชื่อบ้าง บีดก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน แม่เรียกต้นเหมือนต้นแมงดากลิ่นหอมเหมือนแมงดาเลยค่ะเพื่อนๆ บีดเอามาชำใส่กระถางไว้แล้วเขาก็ขึ้น บีดคิดว่าจะไม่ขึ้นแล้วเขาขึ้นนะงามแล้วค่ะ ไม่ได้เก็บไปกิน สักที หน้าฝนนี้ต้นไม้ก็จะ เขียวงามนะเพื่อนๆ ชะอมบีดบีดไม่ได้เก็บ ยาวมา บีดจะพามาดูต้นนี้ค่ะ ต้นมะเขือพวงเจ้าปัญหาของบีดนะคะ นี่ จะเห็นว่ามดอยู่ใต้ใบเต็มเลย เพราะว่ามีเพลี้ยอยู่ใต้ใบเห็นไหมคะ ต้นนี้จริงๆแล้วมะเขือพวงต้นนี้ดกมากนะคะ แต่ว่า เพลี้ยกินเขาเห็นไหม บีดว่าบีดจะมาเอากรรไกรนี่ค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ ตัดใบทิ้งให้หมดเลย ตัดลงไปแล้วบีดจะไปเก็บใบทีหลังนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะเพื่อนค่ะ ตัดตอนนี้แหละ ทำไมบีดเลือกตัดตอนนี้ เพราะว่าบีดว่า ตอนนี้เป็นช่วงแดดๆนะคะ ตัดให้เพลี้ยตาย เออ ตัดใบออกให้หมดเลยเพื่อน ตัดลงไปแบบนี้ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังตัดอย่างนี้เลย เขาเป็นเพลี้ยค่ะเพื่อน ตัดให้เหลือแต่ยอดเลย ตัดให้กุดเลยเนาะ ตัดแบบนี้เลยเนาะ ตัดทิ้งแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเชื่อบีดไหมบีดขอถอยออกมาก่อนนะคะ เพื่อนๆเชื่อบีดไหม ถ้าบีดสวัสดีคุณผู้ชมปั๊บ ต้องมีเสียงถ้วยชามดังขึ้นมาทันทีเลย บีดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ เป็นเพราะอะไรเนาะ ถ้าบีดสวัสดีคุณผู้ชมปั๊บ ถ้าบีดพูดเบาเพื่อนก็ไม่ได้ยินใช่ไหม บีก็จะพูดประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ถ้าสวัสดีคุณผู้ชมปุ๊บถ้วยชามจะดังเลย บีก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อยู่ตรงนู้นค่ะ บีจะซูมให้ดูนะคะ ไม่เอาว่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 าเพื่อนค่ะ มีคนมาอยู่ ก็ทำอะไรก้องแรงก้องแรงก้องแรงเหมือนอยากออกกล้องเลยเพื่อน บีจะตัดออกให้ใบกุดหมดเลยนะคะ บีดไม่สนนะตายไม่ตายนะคะ เดี๋ยวบีจะตัดมดออกให้หมดเลย มดที่ไต่นะคะ เดี๋ยวบีขอเวลาตัดนะคะ บีตัดหมดเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เพื่อนๆคะ บีตัดเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม เต็มพื้นเลย มีเพี้ยทุกใบนะคะ บีตัดเสร็จแล้วแล้วบีจะเก็บใบพวกนี้ใส่ถังขยะค่ะ เห็นไหมนี่ หล่นเลย ตายไม่ตายทีเนี้ย มะเขือพวงบีต้นใหญ่มาก มีดอกเต็มเลยนะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวบีจะทำให้ดู เห็นไหม มีแต่ดอกเลย นี่ บีตัดใบออกหมดได้เห็นดอกชัดเลยเจนเลย มีทุกก้านเลยดอก เดี๋ยวบีจะไปเก็บใบเขาทิ้งถังขยะนะคะ เก็บใบที่มีเพี้ยนะคะ ทิ้งถังขยะไปเลย ก็เก็บแบบนี้ค่ะ ใบนี้ก็จะคันเนาะ เขามีแบบว่าขนเนาะ ก็จะติดถุงมือหน่อย เก็บเก็บแบบนี้เลยจ้า อืมเพียบเลย เก็บเก็บใส่ถังให้เรียบร้อยนะคะ หนุ่มมหาลัยจะรักน้องไว้บ่มีวันพันเปลี่ยน ยอดหัวใจอยู่ในวัยเรียน เขียนไว้ในใจ ตั้งแต่อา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  ตั้งแต่อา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 จากมา ค่ะเพื่อนๆค่ะทักทายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ตัดเพี้ยออกจากใบมะเขือพวงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ Thank you everyone and my friends.
For watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ